อีกเรื่องหนึ่งปิดท้ายวันนี้เรื่องที่มีแนวคิดจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมเป็นเดือนละ 3,000 บาทนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมจะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการประกันสังคมนะครับซึ่งก็ต้องดูว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมเนี่ยได้เดือนละ800 บาทและในปี 68เนี่ยจะเพิ่มเป็นเดือนละ 1,000 บาทแต่ว่าแนวคิดใหม่เนี่ยจะเพิ่มให้เป็นเดือนละ 3,000 บาทเลยและได้ไปจนถึงอายุ 7 ขวบเลยก็ต้องมาลุ้นกันสำหรับผู้ที่มีบุตรประกันสังคมม.33 สำหรับการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรเป็นเดือนละ 3,000 บาทตามนี้เลยนะครับ